ครับหลังจากที่เราพิสูจน์ <laughs> มายาวนิดหนึ่งนะครับ เรื่องของการทำ rotation matrix จริงๆ แล้วเราเขียน rotation matrix เนี่ยเขียนออกมามีแค่ 4 ตัวใน matrix นั่นเอง rotation matrix ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นการ construct หรือสร้างขึ้นมา โดยที่เราเริ่มจากมี reference frame A แล้วเราสร้างไป frame B แต่เวลาเราใช้ในการคำนวณเราจะแปลงข้อมูลกลับจาก frame B กลับไปที่ frame A นะครับที่เราถูกสร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราจะได้ rotation matrix หน้าตาแบบนี้ และถ้าเราสร้าง rotation matrix โดยการเอาเฟรม A ตั้งและหมุนด้วยมุมเตตาตามหลักของกฎมือขวา ก็คือหมุนตามทวนเข็มนาฬิกาก็คือเป็นบวกนะเอ้ยต้องใช้มือนี้ หมุนทวนตามกฎของกฎมือขวานะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ จะเป็นบวก เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ออกมาหน้าตาเป็นแบบนั้นนะครับ เราก็จะสามารถเขียนได้คืออยู่ในรูปของ cosine theta แล้วก็ลบ sin theta นะครับ อีกอันนึงก็จะเป็น sin theta เดี๋ยวผมเขียนผิด sin theta และสุดท้ายเลยก็คือ cosine theta มีอยู่ 2 ค่า อันนี้นี่เอง มีอยู่ 4 ค่าด้วยกันนะครับ ซึ่งจะมี cosine กับ sin ตรงนี้จะเป็นลบ ตรงนี้จะเป็นบวก แล้วถามว่าจริง ๆ แล้วมันน่าสนใจอย่างไร จริง ๆ มันน่าสนใจมากเพราะว่า มันเป็นการไม่ใช่แค่บอกถึงการหมุนอย่างเดียวนะครับ มันจะเป็นการบอกถึงเฟรมด้วยซ้ำ ลืมไปว่า มีสีอื่นแล้วไม่ได้มีสีเดียว เดี๋ยววางสีนี้ก่อน เอ้ย อันนี้เป็นสีเข้ม อันนี้เป็นสี โอเค นะครับ มันเกิดจากการหมุน แต่ถ้านึกให้นึกดีๆ เนี่ย ถ้าสมมุติว่าผมเขียนบอกว่า อันนี้คือเฟรม อันนี้คือ xb อันนี้คือ xa อันนี้คือ ya อันนี้คือ yb ถ้าผมสามารถเขียน xb ให้อยู่ในรูปของ xa ได้ก็คือแตกแกนมาโดยตรงเลยนะ แตกแกนมาโดยตรงๆนะครับ ผมก็สามารถเขียน xb ได้นะครับว่า xb ของผมเองเนี่ย xb ที่เทียบกับเฟรม A เนี่ย coordinate frame A เนี่ย ก็จะสามารถเขียนอยู่ในรูปของอะไรครับ นี่เลย ก็คือ xb เนี่ยมีความยาวเป็น 1 หน่วยใช่ไหมครับ มีความยาวเป็น 1 หน่วยไม่พอ ถ้าแตกลงมาในแนวแกน x a นะครับ จะได้เป็น 1 คูณกับโคไซน์ของเตตา แล้วถ้าผมแตกออกมาเนี่ยก็คือในแนวของแกน ya ถ้าแตกในแนวของแกน ya ผมก็จะได้ในแนวนี้ความสูงมาตรงนี้ ตะกี้ผมได้ความยาวตรงนี้มาแล้วว่าเป็นโคไซน์ของเตตา ตรงนี้ผมก็จะได้เป็นไซน์ของเตตาคือความสูงเหมือนกัน จะได้เป็น 1 คูณกับไซน์เตตา โอเคอันนี้คือ x นี่คือแกน xb เทียบกับเฟรม A ถ้าผมทำคล้ายๆกันก็คือหา yb เหมือนกันแต่เทียบกับเฟรม A ก็คือเอาเวกเตอร์ yb แล้วก็แตก project ลงมาตามแนวแกน xa กับ ya นั่นเอง เพราะฉะนั้น yb ของเราเนี่ยสามารถแตก project ลงมาทาง xa ได้ แต่จะสังเกตว่าตรงนี้มันวิ่งไปคนละทางแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องเป็นลบลบด้วยมุม theta ตรงนี้ลบนะครับเป็นทิศทางลบ ส่วนตรงนี้ความยาวก็คือเป็นตรงข้ามนะครับ เพราะฉะนั้นผมเอาความยาวของเวกเตอร์ yb เนี่ยแตก project ออกมาเป็นอยู่ตรงข้ามได้ ก็คือจะเป็น 1 คูณกับ sin theta แต่ว่าจะเป็นลบเพราะมันวิ่งไปด้านหลัง ก็จะเป็นลบ sin theta สุดท้ายเลยก็คือ yb เช่นเดิม แต่ว่า project ไปในแนว ya เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ความสูงตรงนี้มา ซึ่งความสูงตรงนี้คือความยาว ซึ่งมีความยาวเท่ากับ1เพราะมันเป็น unit vector ความยาวเท่ากับ1ถูก project มาในแนวตั้งนี้ ก็คือเอาไปคูณกับ cosine theta ก็จะได้ cosine theta ถ้าเราสังเกตเห็นแล้ว มันจะเป็นพฤติกรรมที่แปลกเหลือเกินว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ ก็คือ cosine กับ sin ลบ sin กับ cosine cosine กับ sin ลบ sin กับ cosine แล้วไม่ใช่ coincidence ไม่ใช่เป็นเรื่องที่บังเอิญ จริงๆ แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะวาด coordinate frame เนี่ยอยู่ในรูปของเขียน coordinate frame อยู่ในรูปของ rotation matrix ได้ นะครับ เพราะฉะนั้น matrix การหมุนหรือ rotation matrix เนี่ยมันเวลาเราดูจริงๆ เราสามารถเอาเฟรมเนี่ยข้อมูลเกี่ยวกับ การหมุนของเฟรมเนี่ยเอามาใส่ไว้ตรงนี้ได้เลย ซึ่งน่าทึ่งมากสามารถเขียนแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นผมจะเขียนอีกอันหนึงนะครับ ก็คือเป็น x b a เอ้ย โทษ <laughs> ผิดผิด xab นะครับ xab แล้วก็ stack ไว้ข้างๆนะครับ เขียนไว้ข้างๆ ผมจะเขียนเป็น dash line ไว้อย่างนี้ แล้วก็เขียนเป็นกรอบครอบ อันนี้ก็คือ rotation matrix นะครับ ที่เกิดจากการ construct การสร้างจากเฟรม A ไปเฟรม B ก็จะกลายเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราเขียนได้แบบนี้เหมือนกัน เราอาจจะไม่ต้องแตกแล้ว เราสามารถที่จะดูเวกเตอร์ แล้วก็ดูว่าทิศทางมันชี้ไปทางไหน แล้วเราก็สามารถที่จะเขียน rotation matrix อย่างนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบเวอร์ชัน2 มิติเนาะเวอร์ชัน2 มิติ และที่แน่นอนเราก็สามารถบอกได้ว่า อ๋อ คอลัมน์ของ matrix จะต้องตั้งฉากซึ่งกันและกัน ใช่ไหมครับ ถ้าตั้งฉากซึ่งกันและกันเป็นไง dot product เป็น0ถูกไหมครับแล้วก็คือเราก็จะมีทฤษฎีโผล่มาแยะแหละว่ามันจะมีความหมายเป็นยังไงหรืออะไรได้บ้าง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการทำ rotation matrix ออกมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้างออกมาเป็นกรุ๊ปหรือเป็นอะไรบางอย่างนะครับ เป็นอะไรบางอย่างที่เรามี property แล้วเราก็ทำตามนั้น คราวนี้ 2 มิติเนี่ยมันอาจจะ 2 มิติเนี่ยมันอาจจะยัง ไม่ได้ครอบคลุมมากนะครับ แต่เราจะมาพูดถึงกรณีที่เป็น 3 มิติ นะ แต่กรณีที่เป็น 3 มิติเนี่ยที่จริงมันก็เหมือนกับมีอีกแกนหนึ่งโผล่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างเป็น 3 มิติ นะครับ เราก็สามารถเขียนได้เป็นในรูปแบบนี้ อันนี้เป็นกรณี in 2D นะ2มิติ ในกรณีเป็น 3 มิติ ผมจะเขียนเป็น x b เมื่อเทียบกับเฟรม A อันนี้คือแกนแรก y b เมื่อเทียบกับเฟรม A และสุดท้ายก็จะมี z b เมื่อเทียบกับเฟรม A โอเคไหมครับ แต่หลายคนอาจจะสงสัยเพราะว่าไอ้ x y เนี่ยผมเขียนออกมาเป็นเมทริกซ์2คูณ1ใช่ไหมเอามา stack ข้างๆกัน ตรงเนี้ยก็จะได้เป็นเมทริกซ์ที่มีขนาด2คูณ2ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเขียนอยู่ในรูปของเซตได้ เขียนแบบนี้ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสมาชิกของเมทริกซ์ที่มีขนาด2คูณ2แต่ถ้าเราเขียน position ใน 3 มิติเนาะ x กับ y พวกนี้ก็จะมีอยู่ 3 ค่าด้วยกัน ก็จะเป็น3คูณ1แล้วผมก็เอามา stack กัน 3 อันแบบนี้สำหรับ rotation matrix ใน 3 มิติ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเมทริกซ์3คูณ3แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรา work หรือทำงานเกี่ยวกับ 2 มิติเนี่ยมันก็จะง่ายหน่อย แต่พอเป็น 3 มิติ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น มันก็จะเริ่มลำบากแล้ว เพราะว่าค่าที่เราจะต้องมีเนี่ยเหมือนกับว่าจะต้องมีไม่ใช่แค่ 3 ตัว มันจะเป็น3คูณ3เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นทั้งหมด 9 ตัวด้วยกัน ซึ่งมันมีความสัมพันธ์กันอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ rotation matrix มา และ rotation matrix เนี่ยจริง ๆ แล้วมันมีอีกชื่อหนึ่งทางคณิตศาสตร์เลยครับ ชื่อของมันทางวิทยาศาสตร์ทางคณิตศาสตร์ก็คือ special orthogonal Special orthogonal คืออะไร Special orthogonal เป็นกรุ๊ปนะครับ ถ้าทางทฤษฎีก็คือเป็นกรุ๊ปแต่ว่าเราจะเรียกเป็นเมทริกซ์ไปก่อนนะครับ ในเชิงของการคำนวณแบบง่ายๆนะครับเมทริกซ์ที่เป็น special orthogonal orthogonal เนี่ยแปลว่าตั้งฉากนะครับ แต่มันตั้งฉากกันแบบพิเศษนะครับ มันเป็น special มาก แล้วเวลาเราเขียนชื่อเนี่ยเราบอกว่าเป็น SO นะครับ แล้วตามด้วยมิติ ถ้าเป็นใน 2 มิติก็จะเป็น SO วงเล็บ 2 ถ้าเป็น 3 มิติก็จะเป็น SO วงเล็บ 3 นะครับอ่ะ Special orthogonal matrix นะครับ คือ matrix ประเภทแบบไหน Special orthogonal matrix ถ้าเราบอกว่า R เป็น SON เราบอกว่า R เนี่ยเป็น Special orthogonal matrix มันจะมีคุณสมบัติเป็นแบบนี้ครับ คุณสมบัติของ Special orthogonal matrix ก็คืออันดับที่ 1 R transpose R เท่ากับ identity ของมิตินั้นของมิตินั้น เพราะฉะนั้น R transpose R หมายความว่าไง หมายถึงถ้าเอา R ไป transpose คูณกับ R ก็คือตัวมันเอง จะได้ identity เสมอ ถ้าเป็น special orthogonal matrix หรือถ้าเป็นไม่ง่ายคือถ้าเป็น rotation matrix นะครับ rotation matrix หรือ special orthogonal matrix เนี่ยมันคือตัวเดียวกัน มันจะมีคุณสมบัติแบบนี้เสมอ แต่ว่า matrix อะไรคูณกับตัวมันเนี่ย เนาะ ได้ identity หมายความว่าอันนี้มีความหมายในเชิงในว่า rotation ถ้า rotation matrix เนี่ยถ้าถูก transpose จะเท่ากับ inverse ของมัน ถ้าเราเขียนในโค้ดเราไม่ต้องเขียน inverse ครับ เราเขียน transpose ได้เลย เพราะฉะนั้น transpose การทำฟังก์ชัน transpose เนี่ยมันคำนวณง่ายกว่า inverse อยู่แล้ว ถ้ายิ่งเป็น3คูณ3เป็น3มิติเนี่ยโอ้โหทำสบายมาก ก็แค่สลับ คอลัมน์เป็น row row เป็นคอลัมน์แค่นั้นเอง แทนที่จะต้องมานั่งหา inverse ของ3คูณ3งั้นลองทำดูก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเช็คว่า rotation matrix เป็นอะไร ถามว่าควรเช็คยังไง เวลาเช็คก็คือ <laughs> จะใช้สองอันนี้จับเท่ากันนะครับ เอา transpose มาคูณกับตัว rotation matrix ดูซิว่าเท่ากับ identity หรือเปล่า เราจะได้ไม่เสียเวลาในการทำ inverse นะครับใน detail อ่ะคราวนี้นี่คือหนึ่งใน property ของการเป็น orthogonal matrix ว่าเป็นยังไง แต่มันจะ special มากอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ property สุดท้าย determinant ของ R นะครับ determinant ของ R determinant ของ R เนี่ยจะต้องเท่ากับ 1 เสมอ ถ้าไม่เท่ากับ 1 ถือว่าไม่ใช่ special orthogonal ถ้าเท่ากับ-1แปลว่าคุณใช้กฎมือซ้ายอยู่ ถือว่าผิด อันนั้นวิธีเช็คได้เหมือนกัน ถ้าใช้ unity เนาะคูณออกมาได้ determinant มา มันจะได้เป็นกฎมือซ้ายออกมา แต่อันนี้ก็คือ เป็นกฎตามกฎมือขวา determinant ของ R จะต้องเท่ากับ1นะครับ และทำแบบนี้นะครับ มาเข้าตรงนี้สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ พอเราเขียนเป็นแบบนี้อาจจะไม่ชัดเจน อาจจะไม่ชัดเจน แต่ที่จะชัดเจนก็คือ เขาเรียกอะไรดี R จะต้องเป็น square matrix แน่นอนแหละมันจะต้องเป็น square matrix แต่อาจจะยังไม่ชัดเจนที่เขียนขนาดนั้น ก็คือ R เป็น square matrix เอา transpose มาคูณกับ R ต้องได้ identity แล้วก็ determinant ของ R จะต้องเท่ากับ1ไม่งั้นมันก็หาอะไรพวกนี้ไม่ได้ แต่นั่นแหละครับ นี่ก็คือ property หรือสมบัติของ rotation matrix ที่มีนะครับ คือมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าถ้าเช็คตรงนี้ได้หมด เราสามารถเช็คได้ว่าไอเนี้ยเป็น rotation matrix ซึ่งหลายคนก็แบบว่าถ้าเขียนในโปรแกรมเราจะเลือก rotation matrix สุ่มๆ มั่วๆ มาไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่การหมุนแบบถูกต้อง มันจะต้องเป็น property ไปตามแบบนี้ เพราะฉะนั้นหลายครั้งเลยก็คือเราสร้าง rotation matrix ขึ้นมา เราก็ไม่แน่ใจว่ามันถูกหรือผิด หรือแม้กระทั่งการคำนวณถ้ามีการคำนวณมาจาก stage ก่อนในการเขียนโปรแกรมเนี่ย แล้วมันคำนวณมามั่ว หรือมีการ integrate แล้วเกิด error ขึ้นมั่วเนี่ย พอเอาไปใส่ในฟังก์ชัน เราต้องการให้ฟังก์ชันเป็น rotation matrix จริงๆ เราก็ต้องมานั่งเช็คว่ามันเป็น rotation matrix หรือเปล่า เราก็ต้องเขียนฟังก์ชันแก้ตรงนี้นะครับผม อ่ะลำดับถัดไปก็คือ property อย่างอื่นของ rotation matrix ถ้า rotation matrix เป็น rotation matrix จริงๆ จะมี property อะไรอย่างอื่นอีกบ้าง มีเยอะเลยครับ อันดับที่ 1 เลยก็คือ ทุกคอลัมน์นะครับ หรือทุกหลักของ matrix นะใน matrix มันจะตั้งฉากซึ่งกันและกันนะครับ ก็คือ all columns are mutually orthogonal ซึ่งอันนี้จริงๆแล้วก็คือมันเป็นการแปลงความหมายมาจากเอกสารครับไอตัวสมการหรืออะไรอีกที แต่ว่าในจริงๆแล้วก็คือถ้าเราเอา x มา dot xb สมมุติเราเขียนนะ เอาผมเขียนอย่างนี้กัน rotation ab เป็น son ผมก็เขียนว่า b a dot กับ y a b จะเท่ากับ 0นะหรือเขียนเป็น cross product ก็ได้จะเขียนเป็น cross product ก็ได้เหมือนกันหรือเขียนเป็นตั้งฉากได้เหมือนกัน x y b dot กันได้เท่ากับ 0 มันก็จะมี property ของมันแต่ไอเดียจริง ๆ แล้วก็คือมันตั้งฉากซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็เขียนออกมาให้มันครบทุกเคสอะไรก็ว่าไป อันนี้เป็น detail เล็กๆน้อยๆผมไม่อยากจะเขียนมาให้มันหมด เดี๋ยววิดีโอมันจะยืดยาวไป ลำดับถัดไปก็คือ all columns นะครับ unit vectors ก็คือทุกทุกคอลัมน์ก็คือเป็นทุกแกน มัน represent ทุกแกน เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็น unit vector อยู่แล้ว แต่ที่น่าทึ่งคือมันไม่ได้ใช้เฉพาะคอลัมน์ครับเนาะมันเป็นเขาเรียกว่าใช้กับ row ได้เหมือนกันก็คือแถวได้เหมือนกัน แล้วสาเหตุที่มันใช้กับแถวได้เพราะอะไร เพราะคุณสมบัตินี้เลยก็คือ transpose เท่ากับ inverse ของมัน อีก property หนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากก็คือเรื่องของความหมายในการทำ inverse ซึ่งเวลาเราเขียนเนี่ยเราบอกว่าเรามีตอนแรกกำหนดให้มี RAB แล้วกันเนาะเราเขียน RBA คือการทำแต่อันนี้จริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าเป็นการทำ inverse นะครับ มันคือการทำ inverse นี่แหละ เวลาทำ inverse ของ rotation matrix มันคือการเปลี่ยนมุมมองจาก B ที่เคย reference กับ A ตอนนี้ถูก inverse กลายเป็น A reference กับ B นะครับ พอเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้เราสามารถที่จะสลับหรือเปลี่ยนนะครับ โจทย์บางทีโจทย์อาจจะให้มาก็คือให้ reference A frame A มาให้ข้อมูล reference frame A มา เราต้องการเปลี่ยนเป็น B หรืออะไร เราก็สามารถที่จะทำ inverse ได้ ซึ่งการทำ inverse ก็คือการทำอะไรครับ การทำ transpose นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้น property นี้ก็เป็นจริง และเวลาทำ inverse ของ rotation matrix ก็จะได้ rotation matrix เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าเราสามารถ inverse ไปแล้วมันกลายเป็น matrix อื่นอะไร สาเหตุที่มันทำได้อย่างนี้ก็เพราะว่ามันเป็นลักษณะของความสมบัติพิเศษของตัว Special Orthogonal Matrix ตัวนี้นั่นเองนะครับผม ก็รวมๆแล้วนี่ก็คือคุณสมบัติของสิ่งที่เรียกว่า Special Orthogonal Matrix หรือภาษาที่ชาวบ้านที่เขาเรียกกันว่า rotation matrix นะครับ ถ้าใช้ในทางคณิตศาสตร์ก็จะเรียกว่า Special Orthogonal นะครับ SO ตามด้วย n ซึ่ง n ก็คือแล้วแต่มิติ n อาจจะเป็น 2 มิติก็คือ n เท่ากับ 2 n เป็น 3 ก็คือ SO 3 ก็เป็น 3 มิตินั่นเองนะครับ มันมีความหมายยังไง หรือมันเอาไปใช้ยังไงได้ ก็เนี่ยแหละครับ นี่คือ property ของมัน วิธีการเขียนโปรแกรมก็จะอาศัยหลักการพวกนี้เอาไปใช้ แล้วถัดไปเราจะเอาตัว Special Orthogonal Matrix เนี่ยเอามาใช้ในการสร้างจริง ๆ แล้ว เพราะตอนนี้เราหมุนแค่ 1 มิติถูกไหมครับ ต่อไปเราก็จะหมุนไป 2 มิติ 3 มิติ 3 มิติแบบ หลายๆหลายๆทีบ้างนะครับผมเพราะฉะนั้นเราดูวิดีโอถัดไปดีกว่าว่าถ้าจะหมุนแบบ 3 มิติเราจะทำได้อย่างไร